ตลาดแลงเทศบาลตำบลหัวนาครับอำเภอเขมราฐ ทุกแรงนะครับทุกแรงสดทุกอย่าง ถึกที่สุดในย่านเขมราฐนะครับผมตลาดแลงเทศบาลหัวนาเจ้านี่มีหลายอย่างครับมีอันนี้ก็เอามือขันเลยพี่น้องเอามือขันแม่ว่าเจ
มือขั้นจ้ะเพราะว่าอันตีนเศร้าเป็นน้ำหนองค่ะก็เลยใส่มือจ้ะ
อันนี้ได้ปลูกเขาเอาไปปลูก
อันนี้กระปูจ้ะนี่ลาบกระปูจ้ะนี่เนื้อหลายจ้ะมีแต่เนื้อมันได้จ้ะนี่เด้อ
เออลาบปลูกฟาดของหายากด้วยนะ
แม่นจ้ะผู้เพิ่นไปขุดเพิ่นบอกว่า
เออวางไหน
เพิ่นจักจืนเพิ่นว่าฮู้กินขั้นที่นี่ได้ทุกอย่างจ้ะ
โอ้ยแล้วตลาดโตหายากเย่ของหายาก แล้วว่าพี่น้องแล้วว่าลาบปูเนี่ยคนไปหาคุณนี่หูคิด แล้วก็จะได้โตครับมันมันเลิกแห้งพี่น้องมันเลิกแห้ง จะได้ขายจะได้โตแล้วป่ะคนนี้เขาเยอะเต็มเลย โอ้ย ลาบปูรสแซ่บรสเด็ดพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิม แม่จรุนดำบันเป็นทางเขาผู้หาค่ะ
มีแต่เนื้อมันได้จ้ะเด้อเนี่ย
บ่
จ้าของสองเทือสามเทือจ้ะตัวนี้
เอออันนี้ได้นะตัวนั้น
อันนี้กะสุ่มประจอมค่ะ
เอาพระจอมบ่
ประจอมจ้ะนี่จอมพ่อน้อยบ้านเฮาจ้ะ
เออวันเฮาพริกยำโปะเนาะ
เอา เอาบักพริกยำปูให้นำจ้ะ
เออยำโปะโปะเลยโอ้ยแซ่บๆพี่น้อง
แม่นจ้ะ เดี๋ยวนี้สมพักจ้ะมื้อนี้เอามือคั่นเด้อจ้ะแต่ก็แต่ก็ อันตะกี้เอาตีนคั่นเด้อกี่บาดนี้ บาดนี้เอามือจ้ะบาดนี้ตีนเจ้าแล้วค่ะแซ่บ
อ๋อเออเออ โอ้ย
แล้วค่ะลาบปูจ้ะ ก็หน่อยจ้ะตรงข้างในจ้ะพักกันที่ปาก ก็หน่อย
แม่ค้าเล่าตลกครับเราตลกเราบอกตลก เราบอกตลก กับข้าวทุกอย่างถุงละสามสิบบาทแซ่บทุกถุงครับบ่ต้องไปดังไฟเสียเวลาเวลา เอ่อซื้อไปกินเลยใส่ถุงใส่ถ้วยเต็มอิ่มเบิดครอบครัวครับผม สามสิบทุกอย่างเลยแซ่บทุกถุง ไปดังไฟเสียเวลาเวลายาก อิ่มเบิดครอบครัว อิ่มทั้งครอบครัวเลยครับผม
ก็เลยตำ ปั้นค่ะ ปั้นค่ะเอาเนื้อมันมากรอง
<laughs> โอ้ยนายเรือ
จ้า
เราขายดีพี่น้องขายดีครับ ขายถือถุงละสามสิบบาทอิ่มเบิดครอบครัวเต็มถ้วยพี่น้องเต็มถ้วยเลยครับ แม่จรุนดำบันนะครับผมแซ่บอีหลี บางเบียดแต่เงินพันคน
มันเบียดเงินจน
โอ้ยเบิดอีหลีเลยต่อยตาย
ว่าได้มาหาข่อยแหลกกับทอด
เออเงิดหนอ
อืมคือมาโผล่
แหกบ่ดีอีหลีโอ้แหกมันแหกมัน
คนนี้หยัง
แหกมันแหกมันคนรวยเลย
แต่เงินใหญ่ๆ
เออคนรวยหลาย
เอาหยังนะคะแม่แรก
ยำยำยำ
ยำยำ
รสเด็ดรสเด็ด
อร่อยมาก
แซ่บพี่น้องฝีมือดี
บ่ได้เมื่อง่ายๆนี่หนึ่งสองสามถุงได้จังเมื่อนี่
อ๋อนี่บ่
เออเล่มจนเบิดทุกถุงจังเมื่อ
อ๋อเริ่มหมดเลยนี่เขารอเขารอเกียร์เขารอ เขารอเกียร์เขารอเนี่ยรออีหลี <laughs> คือต่อเกคือต่อเก ผลหมากรากไม้ คนรอคนรอเฮ้ยรอข้างรอนี่ <laughs> เจ๊เหียน เอา ไปจ้อย ขอมาหาเจ้าขอมาหาเจ้า เอาอีหลีบ่ โอ้ย อุตส่าห์ขึ้นฮอดอยากกอดจะเข้าแน่อยากจูบแน่จูบแน่ โอ้ย บ่ให้จูบบ่จะหน่อยหนึ่ง ตลาดพี่น้อง เป็นผัก ปลอด
ไม่มีนะจ๊ะมี
ตลาดแรงพี่น้องเทศบาลตำบลหัวนา พบเจอ สิ่งลานพลาน้อย ไร้สาระแน่มีสาระแน่เนาะครับคลิปน้อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับเมื่อแม่แม่เมื่อเราบ่ ได้ยังแน่น่ะ เห็นนางฟ้า ยิงจะปนบ่ <laughs> อืม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ขอฝากช่องกันเด้อภูดิศพาเลาะ ภูดิศพาเลาะนะครับผมขอบคุณมากครับ
ผ่านมาจากขาวขาวจากงามเลยเนาะ